คุณก้องยายบ้านนี่ยายแล้วไม่อยู่แล้วบ้าน อยู่คนเดียวลำบากเอ้ยมึนหัวจัด เม็ดไหวเม็ดเออจางอู้เลยก้องเออยังน่ะตู้เย็นเครื่องซักผ้าเอโอ้ว่าได้คุ้นกันเลยอะ นี่คุ้นซ้ำโลบเลยก็แม่ตีก้อง หัวจังเจ้า
อ่ะพี่แดง
อ่ะ
มันบื้อพี่แดง
มึนหัวมึนหัว
พี่แดงพี่แดงผมมียาดมนี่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 
อ่ะ
เอายาดมน้ำมันน้ำมันเรื่องน้ำมันเรื่อง
หัวตายแล้ว อ่ะ มาเว้ยเลย
ตัวนี้ตายไหมอัน ดมก่อนดมก่อน
ไปเป็นนางก่อนว่ามึนหัวตายเลยน้ำมันไหนเลยนี่
ไปไป น้ำมันเรื่องสมุนไพร กัปตันเรือ
นางก่อนเจ็บปวดตายแล้วมั้ง
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไฮ้ ยังช่วยได้น้ำมันเรื่องได้น้ำมันเรื่องเรื่องตากับตันเรือเออเป็นลมเลยเดียว นี่พอคุณของเสร็จเลยเดียวน้องก็ช่วยมั่งเลยมั่ง ตอนแรกไม่ใช่ยังคุณช่วยเคล็ดปวดหัวเมื่อนี่เป็นลมมันนี่มึนหัวแม็ดนี่เออเคล็ดกันมันตาไอ้เคล็ดกันนี่ น้ำมันไอ้นี่น้ำน้ำมันเหลืองตากับตันเรือนี่ช่วยได้มากเลยน้ำมันเหลืองตากับตันเรือ ห้าซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปตามน้องก็เลยเดียวน้องก็ไม่เออนี่ยังขวดเหล็กขวดกลางขวดเลยใช่ไหมอืม ซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยว่า กินหอมมากอืมนี่ยังจัวเลยเดี๋ยวเป็นลมหน้ามืดไม่ได้เป็นลม ได้น้ำมันตากับตันเรือนี่ให้เลย ชุดยอดจริง อืม ตาก็ได้เหมือนเคล็ดนี่เคล็ดที่ดูกเดียวเคล็ดที่มือเดียวตาให้เลย อืมหอม